คีอานู รีฟส์พระเอกแอคชั่นหน้านิ่ง ถือเป็นคนที่ทั้งโลกยอมรับในฝีมือการแสดง และชื่นชมในเรื่องการวางตัวที่แสนจะเรียบง่าย ติดดิน ให้เกียรติผู้อื่นเสมอ รีฟส์เป็นดาราที่แทบจะไม่เคยมีข่าวเสียหายหายเลยแม้แต่น้อย แม้ตัวเขาเองจะพบพานกับเรื่องร้ายๆมาเกือบจะตลอดชีวิต beartai BUZZ inside ขอพาไปย้อนดูเรื่องราวชีวิตแห่งการพลัดพราก ก่อนจะมาเป็น Keanu Reeves พระเอกหน้านิ่งสุภาพบุรุษแห่ง Hollywood ชายผู้นั่งอยู่ในใจแฟนหนังมาตลอดกว่า 38 ปี คีอานู ชาลส์ รีฟส์ เกิดเมื่อวันที่ 2 กันยายน ปี 1964 ที่เมืองเบรุตประเทศเลบานอน ในระหว่างที่พ่อของเขา แซมูเอล โนลิน รีฟส์ จูเนียร์ ชาวอเมริกันเชื้อสายฮาวาย จีน โปรตุเกส และอังกฤษ และแม่ชาวอังกฤษ แพทริเซีย เทเลอร์ ทำอาชีพเป็นผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายตามกองถ่าย พ่อและแม่ตั้งชื่อบุตรชายคนเดียวของบ้านเป็นภาษาฮาวายว่า คีอานู มีความหมายว่าสายลมเย็นที่พัดผ่านเหนือภูเขา แต่ในชีวิตของเขาไม่ได้สงบเรียบดังชื่อ เพราะตอนที่รีฟส์อายุได้แค่ 3 ขวบ พ่อกับแม่ของเขาหย่าขาดจากกัน ภายหลังพ่อของรีฟส์ถูกจับกุมข้อหาค้าเฮโรอีนที่สนามบินในฮาวาย แม่ต้องพารีฟส์และครอบครัวย้ายไปอาศัยอยู่ในหลาย ๆ ประเทศ ทั้งที่เมืองซิดนีย์ออสเตรเลีย และนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เนื่องจากแม่ของเขาแต่งงานกับพอลแอรอน ผู้กำกับภาพยนตร์และละครบรอดเวย์และย้ายไปตั้งรกรากที่เมืองโตรอนโต ประเทศแคนาดา ทำให้เขาถือสัญชาติแคนาดาจนถึงปัจจุบัน ก่อนที่แม่จะหย่าร้างกับพ่อเลี้ยงอีกครั้ง แม้แอรอนจะไม่ได้เป็นพ่อเลี้ยงแล้ว แต่เขาก็ช่วยสนับสนุนรีฟส์ให้ได้เริ่มต้นแสดงละครเวทีเป็นครั้งแรกในเรื่อง Damn Yankees เมื่อตอนที่รีฟส์อายุได้ 9 ขวบ รีฟส์มีอุปสรรคในด้านการเรียนเพราะเขามีภาวะดิสเล็กเซียที่ทำให้เขามีปัญหาด้านการอ่านทำให้เขาเรียนรู้ได้ช้าและมักจะโดนเพื่อนล้อ แต่รีฟส์ในวัยมัธยมก็มีพรสวรรค์ในกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง เขาเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมโรงเรียน ที่เคยได้รับการโหวตให้เป็น MVP หรือตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยม จนทำให้เขาฝันอยากเป็นนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งมืออาชีพ แต่สุดท้ายเพราะการแต่งงานของแม่กับสามีใหม่อีก 3 คนทำให้เขาต้องย้ายโรงเรียนถึง 4 ครั้ง บวกกับอาการบาดเจ็บเรื้อรังทำให้เขาล้มเลิกความฝันที่จะเป็นนักกีฬา และออกมาเรียนด้านการแสดงอย่างเต็มตัว ในระหว่างนั้นรีฟส์ก็ได้ไปปรากฏตัวในทีวีของแคนาดา ทั้งการรับบทในซิทคอมเรื่อง Hangin' In ในปี 1985 เป็นนักข่าวสมัครเล่นในรายการ Going Great ของสถานีโทรทัศน์ CBC ได้แสดงในโฆษณาทีวี เล่นหนังสั้น และร่วมเล่นละครเวที ซึ่งเป็นการปูทางสู่การเป็นนักแสดงของเขาในเวลาต่อมา ในปี 1986 รีฟส์วัย 22 ปี ได้เริ่มก้าวเข้าสู่การแสดงภาพยนตร์ในหนังทีวี Babes in Toyland ของสถานีโทรทัศน์ NBC และข้ามมาเล่นหนังโรงครั้งแรกในบทบาทนักกีฬาฮอกกี้ใน YoungBlood ก่อนจะข้ามมาแสดงหนังอาชญากรรมวัยรุ่นใน River's Edge ที่นักวิจารณ์จาก The New York Times ชื่นชมว่าการแสดงของเขามีความสมจริงและเป็นธรรมชาติ
Yeah, fuck you too! I reported the thing, man. You act like I'm guilty of some crime.
ตอนเข้าวงการช่วงแรก รีฟส์ถูกเสนอโดยเอเจนซี่ต้นสังกัดให้เปลี่ยนชื่อคีอานูที่ดูเรียกยากเกินไป เปลี่ยนเป็นเคซี รีฟส์และชัค สปาดินาแต่สุดท้ายเขาก็ยืนยันที่จะใช้ชื่อคีอานูเหมือนเดิม ปลายทศวรรษ 1980 รีฟส์ได้มีโอกาสประกบคู่กับดารา Hollywood ทั้งมิเชล ไฟเฟอร์ และจอห์น มาโควิชใน Dangerous Liaisons และในหนังคู่หูตลกผสมไซไฟย้อนเวลาใน Bill and Ted's Excellent Adventure ซึ่งเป็นผลงานแจ้งเกิดให้เขาในฐานะนักแสดงวัยรุ่นหน้าใส
Bill and Ted's.
Excellent! Excellent!
รีฟส์ต้องเผชิญกับความพลัดพรากอีกครั้ง เมื่อเขาได้รู้จักกับ River Phoenix นักแสดงฝีมือดีพี่ชายของวาคิน ฟินิกซ์ที่ร่วมงานกับรีฟส์ในกองถ่ายหนัง Parenthood แม้อายุและบุคลิกจะแตกต่างกัน แต่ River Phoenix กับ Reeves ก็กลายมาเป็นเพื่อนคู่สี ก่อนจะได้มีโอกาสร่วมแสดงกันอีกครั้งใน My Own Private Idaho เมื่อปี 1991 ผลงานที่ได้รับคำชมล้นหลาม แต่นั่นก็กลายเป็นการร่วมงานครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ เพราะในที่สุด Phoenix ก็จากไปในปี 1993 จากการเสพยาเสพติดเกินขนาด
It's been 3 years, Mike.
Yeah, almost 4 years. That's a long time.
ช่วงปี 1990 รีฟส์เป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงมากฝีมือที่มีผลงานหลากหลาย เล่นหนังนอกกระแสเช่น การรับบทเจ้าชายสิทธัตถะใน Little Buddha หนังแอคชั่นเข้มข้นใน Point Break และ Speed แต่ผลงานที่ทำให้เขาก้าวขึ้นไปถึงจุดสูงสุด และตอกย้ำการเป็นนักแสดงแถวหน้าของ Hollywood คือการรับบทนีโอในหนังแอคชั่นไซไฟ The Matrix ในปี 1999 ที่ทำรายได้ถล่มทลาย รีฟส์ยังคงมีผลงานอันหลากหลายที่มีทั้งผลงานที่ประสบความสำเร็จ และผลงานที่ล้มเหลวด้านชื่อเสียง ทั้งการรับบทบาทนีโออีกครั้งใน The Matrix Reloaded และ The Matrix Revolutions รับบทในหนังแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่สยองขวัญ Constantine และชิมลางการเป็นผู้กำกับในหนังแนวศิลปะการต่อสู้ของจีน Man of Thai Chi ในปี 2013 ที่เขาลงมือกำกับและแสดงนำ แต่ทำรายได้ไม่ค่อยสวยงามนัก จนกระทั่งเมื่อรีฟส์ได้มาร่วมงานในหนังแอคชั่น thriller John Wick ในปี 2014 ที่ประสบความสำเร็จทั้งคำวิจารณ์และรายได้ในบ็อกซ์ออฟฟิศก่อนจะมีการสานต่อเรื่องราวมาจนถึงภาคที่ 4 แล้ว
And peace.
ซึ่งเป็นบทบาทที่เขาทุ่มเทเสี่ยงตายด้วยการแสดงฉากบู๊ด้วยตัวเอง รวมถึงการฝึกฝนศิลปะการป้องกันตัวหลายแขนง ทำให้บทบาท John Wick กลายเป็นคาแรคเตอร์ประจำตัวของรีฟส์ที่ไม่ว่าจะไปแสดงหนัง พากย์การ์ตูน หรือไปร่วมแจมในหนังการ์ตูนและร่วมแสดงในเกม แต่คาแรคเตอร์ John Wick ก็ยังคงเป็นภาพจำที่เหนียวแน่นที่สุดของเขาแบบแยกไม่ออก แต่กว่าที่เขาจะมายืนในจุดนี้ได้ เขาเองก็ต้องพบกับการพลัดพรากอีกครั้ง ย้อนกลับไปในช่วงที่เขาถ่ายทำ The Matrix ในปี 1998 เขาได้พบรักกับเจนนิเฟอร์ ไซม์ผู้ช่วยผู้กำกับจนมีลูกสาวด้วยกัน ทั้งคู่ตั้งใจอยากสร้างครอบครัวด้วยกัน แต่สุดท้ายลูกสาวที่คลอดก่อนกำหนดก็เสียชีวิตทำให้ทั้งคู่เสียใจเป็นเหตุให้เลิกรากัน ทั้งคู่ยังติดต่อกันในฐานะเพื่อนที่ยังห่วงใย แต่สุดท้ายไซม์ก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตในปี 2001 ทำให้เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตตามลำพัง แทบไม่มีข่าวกับผู้หญิงคนไหนอีกนับ 10 ปี จนกระทั่งเขาคบหากับอเล็กซานดราแกลนศิลปินวาดภาพมาจนถึงปัจจุบัน ในเวลาต่อมาคิมรีฟส์น้องสาวของเขาก็ตรวจพบว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวทำให้เขาตัดสินใจหยุดพักการแสดง เพื่อใช้เวลาดูแลน้องสาวมาตลอด 10 ปี รีฟส์เผยว่าในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เขาต้องเผชิญกับภาวะซึมเศร้าอยู่นาน เขาต้องต่อสู้เพื่อให้หลุดพ้น จนกระทั่งเมื่อหายดีเขาก็ได้นำเงินที่ได้จากตอนแสดง The Matrix จำนวน 31.5 ล้านเหรียญหรือกว่า 70%จากค่าตัวทั้งหมด 45 ล้านเหรียญบริจาคช่วยเหลือองค์กรวิจัยด้านโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว และยังก่อตั้งมูลนิธิช่วยเหลือโรงพยาบาลเด็ก สนับสนุนการวิจัยโรคมะเร็ง โดยไม่มีชื่อตัวเองเป็นผู้ก่อตั้งเลย ความสูญเสียต่างๆ นานาที่เขาเจอทำให้เขามองว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตทำให้เขามักจะช่วยเหลือการกุศล และชอบช่วยเหลือคนอื่นๆ รอบข้าง รีฟส์เป็นนักแสดงที่ใจกว้าง ทุ่มเท เสียสละ และมักจะชอบให้ของขวัญคนในกองถ่ายเสมอ ตอนถ่ายทำ The Matrix เขาซื้อมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เดวิสัน 12 คัน มอบให้แก่ทีมสตันท์แมนในหนัง ยอมลดค่าตัวเพื่อให้มีเงินพอจ้างอัลปาชิโนมาแสดงใน The Devil's Advocate ยอมลดค่าตัวเหลือครึ่งเดียวใน The Matrix ภาค 2 และ 3 เพื่อให้มีงบพอค่าเสื้อผ้าและเทคนิคพิเศษ รวมทั้งยังแจกนาฬิกา Rolex Submariner Date ให้แก่สตันท์แมนทั้ง 4 คนใน John Wick Chapter 4
And so it begins.
รีฟส์ในวัย 58 ปีมีรายได้ 380 ล้านเหรียญในปี 2023 ซึ่งเขาเคยเป็นนักแสดงที่ได้รับค่าตัวมากที่สุดจากแฟรนไชส์ The Matrix รวมทั้งรีฟส์ยังเป็นคนที่หลงใหลในมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างมาก มีงานอดิเรกในการสะสมมอเตอร์ไซค์และร่วมกับเพื่อนก่อตั้งแบรนด์ Ark Motorcycles เพื่อผลิตมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แบบ custom
Is to
Create a beautiful, aesthetically interesting.
แต่เขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นดาราที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่หรูหรา ใส่เสื้อผ้าไม่แพง ยังขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน นั่งกินอาหารข้างทาง อ่านหนังสือ นั่งคนเดียว และชื่นชอบการพูดคุยกับคนไร้บ้านแบบไม่ถือเนื้อถือตัว รวมทั้งความเป็นมิตร ให้เกียรติ เป็นกันเอง วางตัวได้เสมอต้นเสมอปลาย ทั้งการไม่แตะต้องผู้หญิงตอนถ่ายรูป แอบเซอร์ไพรส์กลางงานแต่งงาน ให้เกียรติและช่วยเหลือทุกคนในกองถ่าย ปฏิบัติตัวกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และอีกมากมายนับไม่ถ้วน ที่ทำให้รีฟกลายเป็นสุภาพบุรุษ Hollywood ใจหล่อที่แทบไม่มีเรื่องเสื่อมเสียเลย ตลอดเวลาที่เขาอยู่ในวงการ รีฟส์ยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน 25 นักแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษที่ 21 จากเว็บไซต์ The New York Times และล่าสุดในปี 2023 นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิจัยในเยอรมนี ได้ให้เกียรติแก่รีฟส์ในการนำชื่อของเขาไปตั้งชื่อสารต่อต้านเชื้อราจากแบคทีเรียในชื่อว่าคีอานูไมซินส์เนื่องจากมีประสิทธิภาพต่อต้านเชื้อราที่เป็นอันตรายต่อพืชและมนุษย์ได้แรงกว่านรกเหมือนกับ John Wick
Whoever it is, I'll kill them. I'll kill them all.
และทั้งหมดนี้คือชีวิตแบบ Inside ของ Keanu Reeves นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าอยากให้beartai BUZZ Inside เจาะลึกเรื่องราวบุคคลในวงการบันเทิงท่านใด คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe beartai BUZZ ไว้ด้วยนะครับ